แขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็เดี๋ยว ทำต่อไปนะทำต่อไปก็คือ ไปดูฮะ
การเดินทางของ Character คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียสงเล่งหงมีนัดไว้กับคุณหมอคนหนึ่งครับแน่ท่านผู้ชมคงสงสัยว่าเขาเป็นหมออะไรครับ ไม่ใช่หมอรักษาคนนะครับ ผู้ชายคนนี้เป็นหมอรักษารถครับแหมชีวิตของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน ผมนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับชีวิตของเขากันเลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซงก็มาอยู่ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพี่หมอจากรายการ Speed Car Clinic นะครับ เราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
ก็สวัสดีครับผมสมชายช่วยรอดครับหรือว่าหมอครับ
Character คนมีสไตล์กับผมครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงวันนี้ครับ และการพูดคุยของเราในช่วงแรกวันนี้ครับ สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงไฮคูครับ จะพาท่านผู้ชมครับไปรู้จักกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเป็นคนหนึ่งซึ่งมี character และก็มีสไตล์ที่ชัดเจนแน่นอนเลยนะครับ เราจะมาพูดคุยเขาว่าชีวิตของเขาจากเด็กเล็กๆ อยู่ที่ต่างจังหวัดแถวๆสมุทรปราการนะครับจวบจนทุกวันนี้เขามีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ ชีวิตของเขาจะเป็นยังไง และสไตล์ของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน ไปพูดคุยเขาเลยครับ และวันนี้ครับผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับ พี่หมอครับจาก Speed Car Clinic Speed Channel ครับผมสวัสดีครับพี่หมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออครับ
พี่หมอรู้ป่าว่าทีมงานผมเนี่ยกว่าจะขอคิวพี่หมอเนี่ย
ครับ ครับ เออ
หลังจากว่าพี่หมอจะต้องหยุดการ
ครับ
ขายอะไร
ครับ
หรือซ่อมรถต่างๆเนี่ยโอ้โหขอคิวยากเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ โอ้โหขอบคุณมากไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับโอ้เฮียซงกล่าวคำเดียวปุ๊บมาเลย <laughs> ไม่ได้ทุกอย่างต้อง ตัดหมด cancel หมดครับ
พี่หมอผมบอกท่านผู้ชมไปว่า
ตรงนี้ ครับ
ชีวิตของพี่หมอเนี่ยเป็นชีวิตที่เป็นเด็กที่เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการ
ฮะ สมุทรปราการโดยกำเนิดเลยครับตรงนี้
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยช่วงแรกอยากจะรู้ชีวิตของพี่ว่า พี่หมอเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยจนจวบจนเรียนหนังสือจบเนี่ย
ครับ ครับ
จบภาควิชาอะไรและถึงจะมาประกอบอาชีพเป็นช่างเนี่ยนะเริ่มต้นเลย
ครับ โอ้โห
อยู่ที่สมุทรปราการ
ครับต้องบอกว่า
เป็นไงบ้างครับ
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาคุยกับเฮียซงนะครับ
ฮะ โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ที่โอ้ผมก็ถือว่า มันเป็นสิ่งที่เรา จะบอกว่าชีวิตตอนเด็กอะครับ
อืม
คือต้องบอกว่าบ้านนอกเลยสมุทรปราการเนี่ย
โอ้สมัยนั้นบ้านนอกเลยนะ
ครับบ้านนอกเลยครับผมมา
เดี๋ยวนี้นี่ใจกลางกรุงเลยนะ
ครับมาเนี่ยมากับคุณแม่เนี่ยฮะจะต้องนั่งบขสมา เมื่อสมัยก่อนเป็นรถบขส
เฮ้ยพูดเล่นน่ะจากสมุทรปราการเข้ากรุงเทพเหรอ
ครับจริงๆครับ ครับสมุทรปราการกรุงเทพมาบางนาเนี่ยนะฮะนั่งบขสมา
ครับผม โอ้โห
เพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะเป็นถนนสวนกัน
ครับผม
นะฮะยังไม่มีบุรพาวิถียังไม่มีสี่เลน
อืม ครับผม
ก็ยังเป็นถนนสวนกันอยู่
อืม
มาทีนี้ก็ต้องนั่งรถบขสมาเป็นรถสีแดงตอนนั้นนะฮะแต่ทีนี้ว่า
อืม ครับผม
ชีวิตตอนนั้นไม่เคยเห็นถนน
เฮ้ยจริงเปล่า
ครับเป็นบ้าน
ที่บ้าน อยู่ตรงไหนอะ
อยู่บางพีน้อยเลยบางพีน้อยครับบางพีน้อย
อยู่บางพีน้อย ทำไมไม่เคยเห็นถนนน่ะพี่หมอ
เพราะว่าเป็นคลองอะฮะ ผมเรียนหนังสือป
อ๋อ
.1 ถึงป .6 ที่นั่นเป็นคลอง
อ๋อ
<laughs> ครับเป็นคลอง
คือพูดง่ายบ้านอยู่ริมคลอง
ครับอยู่ติดคลองเลยฮะมีคลองมีคันนาคือที่นู่นเขาจะอาชีพก็คือ เลี้ยงปลาครับเฮียทรงครับจะเลี้ยงปลาสลิดปลาสลิดบางบ่อจะดัง
อ๋อ อูเรียกว่าเป็นเด็กท้องนาเลย
ครับ ก็ท้องนาครับก็ไม่เคย
ริมคลองเลย
เห็นรถนะเห็นรถดีใจ ไม่ <laughs> เคยเห็นรถเพราะว่า
<laughs> โอ้
ไปเรียนก็พายเรือไปเรียนนะฮะ
โอ้โหครับผม
ครับพายเรือไปเรียนก็ไป ช่วงหน้าฝนก็ดีหน่อยพอเวลาหน้าแล้งนะฮะก็ไม่มีน้ำจะให้เรือพายก็ต้องเดินไป
ครับ ครับ โอ้
13-14 กิโล
ทุกวัน
ทุกวันครับจะต้องไปเรียนที่โรงเรียนวัดปานประสิทธาราม
โอ้โห
ครับ
เรียกว่าอึดตั้งแต่เด็กเลยนะ
13-14 ครับ ก็ มันทำยังไงได้ชีวิตมัน
ชีวิตมันเลือกไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้
ครับมันเลือกไม่ได้ครับครับ
และหลังจากที่พี่หมอเนี่ยเรียนอยู่ที่ชั้นประถมเนี่ยแล้วคุณย้ายชีวิตของคุณเนี่ยเข้ามาอยู่จากสมุทรปราการเนี่ยเข้ามาอยู่กรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่อะ
บอก ครับ ก็ตอนนั้นเข้ามาก็อายุจบป .6 อายุ16ปี
เฮ้ยป .6 ที่ไหนเขาอายุ16ป
<laughs> จบป .6 ครับ อายุ
.6 เขาก็ประมาณนัก13ปี 12 ปี
ครับใช่ครับผมโกงอายุไป3ปี ครับ
<laughs> พี่หมอมีแต่คนโกงอายุให้มันน้อยลงนะพี่พี่โกงอายุให้ตัวเอง
เออ ครับ
แก่ขึ้นเหรอ
ครับก็ไม่รู้คุณพ่อครับเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นจับจองที่ดินนะคุณพ่อยุคคุณพ่อจะเป็นจับจองที่ดินจะไม่ใช่ว่าเป็นโฉนดเป็นซื้อเป็นอะไรฮะไม่มีตังค์หรอกครับช่วงนั้นจะมีที่ดินอยู่เยอะ
ทำไมโกงอายุฮะ ครับ ไม่ได้ไปซื้อหรืออะไร ครับผม ครับ
ก็ไปจับจองที่ดินแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ถูกกับกำนันไม่ถูกกับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปแจ้งเกิดผมเกิดก็เลยไม่ได้ไปแจ้งเกิด พอหลังจากกำนันตาย
ครับ
ก็ได้ไปแจ้งเกิด <laughs> ถ้ากำนัน
<laughs> ถ้ากำนันไม่ตายนะ
ก็ไม่ได้แจ้งเกิด
<laughs>
<laughs> ไม่มีบัตรไม่มีอะไรก็เสร็จเลย
ก็เรียกว่าในวัยเด็กของพี่เนี่ยพอพี่เข้ากรุงเทพเนี่ยนะพี่ก็จะเป็นเด็กผู้ชายที่ตัวโตกว่าเพื่อนร่วมชั้น
ครับ ตัวโตกับเพื่อนเลยครับ
3 ปี
ใช่ครับก็ <laughs> เด็กโคงเด็กแบบเขาเรียกกันยักษ์
<laughs> เป็นเด็กโคงไงว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยแล้วพี่มาร่ำเรียนที่โรงเรียนอะไรพี่
ก็ ถ้าเข้ามากรุงเทพนะมาก็มาสอบแต่ละโรงเรียนนะครับก็เราเด็กบ้านนอกเราก็คืออายุเยอะกว่าใครเพื่อนแล้วก็การเรียนก็เลยไม่ค่อยที่จะเรียนเท่าไหร่
ครับผม ครับ เอ้ยจริงๆเรียนน่าจะเรียนดีเขานะโตเขา
มา สมองฝ่อครับเพราะว่าเป็นผู้นำเพราะว่าผู้นำฮะเพราะว่าน้องๆคือเพื่อนๆเป็นรุ่นน้องๆนั่นเลยไง
<laughs> เป็นผู้นำ อืม
ก็มาสอบโรงเรียนปทุมคงคาเจ้าพระยาวิทยาคมยานเวศศึกษา
สบาย
ครับนนทรีวิทยา
สอบติดหมดว่างั้นเถอะ
เอถึงแซดท่องไม่ได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวส่ง
<laughs> หมายความว่า
ครับ
ตอนที่เข้ามาสอบเนี่ยทุกโรงเรียนที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ไปสอบหมด
ไม่สอบหมดครับ
ไม่ติดเลย
ไม่โอ้โหเอถึงแซดท่องไม่ได้สอบสัมภาษณ์แล้วเพื่อนผมกลับมาเป็นคนพาไปสมัครนะฮะเพื่อนพาไปสอบนะฮะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่หรือพี่สาวเหมือนกับลูกบางคนนะฮะ
ครับ ครับ อ่าครับ ครับ
คือเรา ลำบากอะฮะกับเพื่อนที่อยู่แถวๆบ้านพี่สาวเนี่ยพาไปก็
อืม ครับ
กลับมาแซวที่บ้านเวลาไปสอบเสร็จ
ครับ ครับ
ผมชื่อสมชายนะฮะชื่อจริงนะฮะเขาเรียกไอ้ชายมันสอบสัมภาษณ์มันใช้คำว่าบักเอบักบี
ครับ ครับ
ครับ โอ้อายมากครับทุกวันนี้ยังจำได้เลยบอก เพื่อนชื่อเฮงไงครับพาไปสมัครบักเอบักบีผม
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าเด็กกิจกรรมนะผมดูท่าแล้วอ่ะน่าจะเป็นแบบเด็กหัวโจกแหละสไตล์พี่หมอเนี่ย
ครับ ก็เลย ครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่
แต่หลังจากนั้นเราสอบไม่ติดเราก็ไปเรียน
ครับก็พอดี
โรงเรียนอะไรครับ
พี่เขยครับพี่เขยพอดีพี่สาวเนี่ยได้แฟนอยู่ที่กรุงเทพก็พี่เขยเขาก็
ครับ
ทำอาชีพทำแอร์ฮะก็รู้จักคนเยอะหน่อยเขาก็ได้คำแนะนำมา
ครับ ครับ ครับ
จากเพื่อนเขาเขาบอกให้ไปเรียนโรงเรียนนี้สิโรงเรียนอำนวยศิลป์
โอ้โห
ไปเรียนอำนวยศิลป์พระนคร
สงสัยนะพี่เคยเห็น character
ครับ ครับ
เห็นแววพี่หมอว่าเป็นคนแบบชอบแบบลุยๆว่ะ
ผมก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องเลยก็ ก็ตอนนั้นก็เป็นโรงเรียนเอกชนนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนอะไรเพราะว่ามาจากบ้านนอกครับ
อ่าใช่ พี่หมอรู้แบบว่าในยุคผมเนี่ยโรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชน
ครับ ครับ
แห่งเดียว
ครับ
ที่เรียกว่าเรียนหนังสือเนี่ย
ฮะ ครับ
คนที่จบมานะได้ดีมากในประเทศไทยถึงขั้นนายกรัฐมนตรีนะเป็นคนดังของประเทศมากเลยนะแต่ในวัยเด็กของเขาโอ้โหผมว่าไม่รู้เรียนหนังสือเปล่าหรือเรียนพวกบู๊อย่างเดียวก็ไม่รู้
ครับ ก็มีสิทธิ์พี่ ครับ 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 เออ ไม่มีครับไม่มี
ในที่สมัยเรียนอำนวยศิลป์นี่มีเพื่อนร่วมรุ่นอยู่บ้างไหมพี่
ครับ โอ้ก็มีตอนนี้มีหน้ามีตาก็สรยุทธ์นะครับที่อ่านข่าวอยู่ทุกวันนี้ครับ
คุณสรยุทธ์เนี่ยนะ
ครับสรยุทธ์เนี่ยครับ
สุทัศนจินดาเนี่ย
ครับใช่ครับ
รุ่นเดียวกันอำนวยศิลป์โอ้โหแสดงว่าบู๊มาด้วยกัน
รุ่นเดียวกันครับใช่ครับ ครับก็โอ้โหก็ต้องบอกว่าเปิดเทอมวันแรกนี่ก็อยู่บ้านเมตตาเลยครับ 200 กว่าคนปิดโรงเรียนศิริศาสตร์ครับ200 กว่าคนนี่ลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
โอ้โห
พี่สาวพี่เขยหากันใหญ่ว่าหายไปไหน
เออหายไปไหน
ไปนอนอยู่บ้านเมตตาที่สมุทรปราการนะครับที่ตรง้บางนาครับ
โอ อ๋อเรียกว่าเรามีประสบการณ์แบบมากมาย
นะ หายไปเลย ครับรุ่นพี่นี่รับน้องต้อนไปหมดเลยครับโอ้โหไปปิดโรงเรียนเขา
แต่อำนวยศิลป์นี่เป็นโรงเรียนหนึ่งซึ่งผมว่ามีการเรียนที่เด็กที่เรียกว่าเรียนหนังสือดีก็มีเด็กที่ค่อนข้างเกเรก็เยอะ
ครับ โอ้ ครับแต่ว่า
ในยุคนั้นนะ
ค่อนข้างที่จะจบมาแล้วก็เขารู้แล้วฮะเรื่องถึงความที่ว่าเกเรมาแล้ว มันเกเรไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไร นะฮะตรงเนี้ยพอเริ่มโตเข้ามาปุ๊บมันก็กลายเป็นเรื่องว่าทุกอย่างทำมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้ว
อ่า แล้วรักกันไหมเวลาจบมานี่รักกันไหมเพื่อน
คำว่าคณะเราเลยครับเฮียสง
เรียกว่าอะไรนะ
คำว่าคณะเราที่ติดอยู่หลังรถนะฮะคณะเราทั้งหมดคือเด็กอำนวยศิลป์หมดครับ
อ๋อ
รักกันมากครับคำว่าคณะเรา
รักกันมากเลย
ครับรักกันมาก
ทุกวันนี้ก็ยังรักกันอยู่
ก็ยังรักกันครับก็ยังกลมกลืนกันคำว่าคณะเรานี่ก็คือทุกอย่างทะเลาะกันหรืออะไรกันถ้าเอ่ยคำว่าคณะเรานี่ทุกอย่างนี่เคลียร์ได้หมดครับ
นะ จบ โอ้โห
ตรงนี้
มันเป็นมาเป็นสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะ
ครับ ศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ
อ๋อ
จะบอกว่าเป็นสถาบันเดียวที่โหวตออกมานะฮะว่าเป็นสถาบันที่รักกันศิษย์พี่ศิษย์น้องรักกันมาก
ครับ อื
ตรงนี้
ม
<laughs> คือ
ที่สำคัญ
ครับ
คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าแล้วชีวิตของพี่หลังจากจบอำนวยศิลป์แล้วเนี่ยแน่นอนอ่ะพี่ต้องไปเรียนเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์อะไรหรือเปล่า
ครับ ก็มีไปเรียนต่อครับไปเรียนไปครับถึงจะจบตรงนั้นมาก็ใจชอบรถชอบเครื่องยนต์เพราะว่าที่บ้านเนี่ยฮะที่บ้านผมที่บางบ่อเนี่ย
เรียนต่อที่ไหนครับ อ่า ครับ
ก็มีเฉพาะเครื่องเรือ
ครับผม
ครับแต่ว่าไม่มีเครื่องรถ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เครื่องยนต์กลไกของเครื่องเรือเครื่องคูโบต้ายันมาไอ้เครื่องเรือที่ต่างๆพวกนี้
ครับ
ก็คือซ่อมเป็นละ
อ่าครับ
ตอนเราเรียนอยู่นะซ่อมเป็นนะฮะตรงนี้ก็เลยว่าจบอำนวยศิลป์มาก็ไปเรียนรามอีก2
ครับ
ปีไปเรียนนิติราม
อืมครับผม
ไปเรียนนิติรามอยู่2 ปีเอ้ยไม่เอาดีกว่า เรียนไปกฎหมายเอ้ยก็ชอบนะแต่ว่า
ครับ
มันก็ไม่ตรง
ชอบเครื่องยนต์มากกว่า
มันก็ยังไม่ตรงชอบเครื่องยนต์มากกว่าไอ้ไปเรียนช่างกลมาเลย
อ่า แล้วไปเรียนที่ช่างกลที่ไหนครับ
ไปต่อ ไปเรียนที่เทคนิคสัจวัฒน์ครับไปเรียนช่างกล
อืมไม่เคยได้ยินเลย
ครับก็เปิดรุ่นหนึ่งเลยครับเฮียซอง
โรงเรียน
เปิดรุ่นหนึ่งเลยครับ
ทำไมเลือกเรียนรุ่นหนึ่ง
จริงๆแล้วช่วงเรียนช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับไปเรียนช่างกลเนี่ยก็จริงๆแล้วผมไปหา
ก็เด็กวัยรุ่นเหรอนะ
ไปสมัครตั้งหลายที่เขาไม่รับนะบูรณพลนี่มาก็ไม่รับผม
ครับ
กนกนี่ก็ไม่รับผมนี่
อ๋อกนกก็ไม่รับเหรอ
ก็ไม่รับ
โอ้โห
<laughs> เพราะเกรดจบมาจากที่นู่นนี่แบบโอ้โห
จบเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่อยากรู้
ไม่ถึง 1.5 ครับ <laughs> summer อย่างเดียว
นี่ 1.5 ที่จบมาเนี่ยมันมีวิชาพละช่วยว่ะ
ครับ พละผ่านนะครับตอนนั้นพละผ่าน <laughs> พละผ่านครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกที่พูดคุยกับพี่หมอของเรานะ
summer ครับ ครับ
ชีวิตของเขาเนี่ยผมบอกแล้วเขาบอกไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเลยครับบอกว่า
ที่สำคัญครับเขาเข้าสู่วงการรถยนต์โดยที่เขาเรียนจบช่างยนต์นะ
ครับ
และก็เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาชอบเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าเราจะมาสอบถามเขาต่อว่าหลังจากจบแล้วเขาไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับเป็นช่างยนต์เนี่ยที่ไหนและไปฝึกวิทยายุทธเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่ไหนกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ